เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนฝนตกค่ะ แล้วก็ทำให้พื้นที่ของที่สวนเนี่ยเฉอะแฉะมากๆเลยนะคะ ต้นไม้แบบในบริเวณนี้ก็แบบว่า ชุ่มชื้นไปหมดเลย ต้นไม้ที่บ้านก็ชุ่มชื้นไปหมดเลยนะคะ ดูด้านหลังนะคะ สวนเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสวนแบบแดดเริ่มออกแล้วนะคะ ต้องรีบออกไปเข้าสวนแล้วค่ะ สำหรับสวนในช่วงนี้นะคะ ก็ชุ่มชื้นดีค่ะ สภาพภูมิอากาศก็แบบว่าฝนตกทุกวันเลยนะคะ ถ้าดูพยากรณ์อากาศเดี๋ยวผมจะชุ่มฉ่ำเลย ที่บ้านก็ตกเมื่อคืนก็ตกค่ะ แบบว่าไม่ต้องรดน้ำมะยงชิดกันเลยนะคะ แล้วก็ต้นมะยงชิดในสวนเนี่ยใบก็จะเขียวสดชื่นนะคะ สังเกตว่าตอนนี้ใบอ่อนไม่เป็นใบอ่อนแล้วนะคะ เริ่มเป็นใบแก่แล้ว อันนี้นะคะ เพราะว่าเขาได้ผ่านช่วงที่เป็นใบอ่อนไปแล้วนะคะ แต่ก็จะมีบางต้นเหมือนกันที่ยังเป็น ใบอ่อนอยู่ แต่ตอนนี้ใบแก่แมลงก็ดีหน่อยค่ะ เราไม่ต้องฉีดยานะคะ แมลงไม่ค่อยรบกวน สำหรับอันนี้คือร่องรอยนะคะ ร่องรอยที่ ตอนเป็นใบอ่อนเขาโดนเพลี้ยไฟทำลายก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะ ใบก็จะไหม้แบบนี้ อันนี้ไม่ได้เกิดจากแดด แต่เกิดจากเพลี้ยไฟนะคะ เข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงในใบอ่อนของเขาเนี่ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ บางต้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นใบอ่อนที่กำลังแตกใบอ่อนแล้ว ทีนี้นาข้าวเนี่ยเขาก็ฉีดยาค่ะ ฉีดยาที่นาข้าวใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เพลี้ยเขาก็เลยแบบ ไม่ไปเกาะที่ใบข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเกาะที่ใบของมะยงชิดที่มันเป็นใบอ่อน ก็โดนลุมทั้งต้นเลยเสียหายแบบแทบทั้งต้นเลย อันนี้คือผ่านร่องรอยการ เป็นใบอ่อนที่โดนทำลาย แต่ว่าต้นก็ยังอยู่ได้นะคะ ต้นไม่ได้แบบเป็นอะไรไปก็ยังอยู่ได้ เราก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ ช่วงนี้ตัดแต่งกิ่งออกหมดทั้งสวนเลยค่ะ ส่วนที่สวนก็กำจัดวัชพืชนะคะ ก็คือตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้า ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ คนแล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็ อาจจะเป็นอันตรายกับสัตว์หรือก็พืชในดินหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อาจจะเป็นอันตรายกับ จุลินทรีย์หรือสิ่งต่างๆที่อยู่ในพื้นดินด้วยแล้วก็แม่น้ำด้วยนะคะ ก็คือไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ ตรงบริเวณสวนของเราตรงนี้ จะเห็นว่าต้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะตัดแต่งกิ่งออกไปนะคะ เอาใบออกไปเยอะมาก แต่ว่าใบเขาก็แตกออกมาเรื่อยๆแล้วค่ะ เคยแบบตัดแบบแทบหมดต้นแบบว่าเพราะว่าเอากิ่งไปขายใช่ปะคะ แต่ว่าเขาก็แตกออกมาอีกอะค่ะ ต้นมะยงชิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ต้นมะยงชิดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ปลูกแล้ว ตายยากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันถึงจะมีใบนิดเดียวอ่ะเขาก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นต้นไม้ที่ทนเหมือนกันค่ะ ทนกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็อายุยืนมากๆด้วย 80-100 ปี อยากให้ทุกคนนะคะมาปลูกมะยงชิดกันค่ะ เพราะว่ามะยงชิดเนี่ยแบบว่าถ้าท่านใดที่เคยปลูกมะยงชิดแล้วอ่ะก็จะปลูกซ้ำนะคะ พอได้ปี2ปีเนี่ย พอเริ่มเห็นผลแบบการเจริญเติบโตหรือว่าต้นเขาให้ผลผลิตแล้วอ่ะก็จะมาซื้อซ้ำสังเกตลูกค้าประมาณ5ปีเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำหลายท่านเลยค่ะ เพื่อไปปลูกเพิ่ม ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ปลูกไปทีเดียวเยอะๆเลยค่ะ หลายๆต้นนะคะ100ต้นก็ได้ค่ะ แบบว่าผลผลิตที่ได้มันก็เกินคุ้มค่ะ ตลาดต้องการมากๆด้วย หายากเลยค่ะ ผลของมะยงชิดเนี่ย ท่านใดที่ปลูกเก่งๆนะคะ ถือว่าเป็นเซียนมะยงชิดเลย อย่างที่สวนเนี่ยก็ทำมานานแล้วนะคะ ก็คือมีความเข้าใจในการดูแลต้นมะยงชิดเป็นอย่างดีนะคะ เนี่ยอย่างตอนเนี้ยก็ไม่ได้วุ่นวายอะไร ก็แค่ ตัดหญ้าไป แล้วก็มีระบบน้ำให้เขา ต้นก็จะอยู่ได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะสำหรับต้นที่ ตรงนี้เคยดกมากๆเลยตอนนั้น แบบว่าลูกดกเต็มต้นเลยต้นเล็กนิดเดียวลูกดกมาก ต้นมะยงชิดของที่บ้านไม่ค่อยโตแบบว่าสูงแบบ ริ้วมากนะคะ เพราะว่าตัดแต่งกิ่งออกตลอดเลยค่ะ ก็คือลูกค้าบางท่านแบบว่าปลูกไปต้นมันก็จะใหญ่ๆเลยนะคะ แบบถ้าลูกค้าปลูกไปประมาณ10ปีเนี่ยต้นเขาจะใหญ่เลย ใหญ่กว่านี้อีก ที่บ้านมันถูกจำกัดด้วยการต้องทาบกิ่งขายให้ลูกค้าไงคะ และตอนนี้ ลูกค้าถามว่าเราจะใส่ปุ๋ยไหมอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนค่ะ ปุ๋ยเนี่ยใส่ไปเดี๋ยวก็ละลายลงไปหมดเลยค่ะ อาจจะโดนฝนชะไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวไว้สักพักนึงให้ฝนแบบว่าซาซาก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ตัดแต่งกิ่งค่ะ แล้วก็ดูแลกิ่ง กิ่งมันก็จะมีแบบสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างนะคะ ที่สวนก็เป็นค่ะ ลูกค้าก็ถามว่าเป็นราเป็นอะไรแบบเนี้ย มันเกิดจากอะไรไม่ต้องไป วิตกกังวลอะไรนะคะ มันปกติของสภาพพื้นดินที่ชุ่มชื้นนะคะ ที่บ้านมันก็มีความเป็นธรรมชาติสูงชุ่มชื้น อันนี้ก็เจอแบบปลวกด้วย เดี๋ยวจะต้องจัดการแล้ว ปลวกก็เป็นปัญหาหนึ่งนะคะ ที่ทำให้กิ่งเขาตายแล้วบางทีมันไปถึงรากก็ทำให้รากต้นไม้แต่ละต้นตายได้ง่ายเลย นี่ค่ะ ปลวกอันใหญ่อยู่เหมือนกันทำไมมันหลุดสายตาไปได้ เดี๋ยวจะต้องมาจัดการแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีให้น้าเขาทำตัดแต่งกิ่งให้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้มาดูเองนะคะ ก็จะมาดูเดินดูบ้าง บางครั้งค่ะ วันนี้ก็จะไปปลูกไม้ป่ากัน นี่อย่างเมื่อคืนฝนตกหนักมากๆเลย น้ำนองเต็มสวนไปเลย <laughs> วันนี้ก็พาไปดูสวนนะคะ สวนก็ วันนี้แดดเริ่มออกแล้ว การมีสวนมันก็ดีนะคะ แบบว่าสดชื่นดี ที่เดินมานี่ก็ให้ดูสวนนะคะ แบบว่าสวนมันก็จะเป็นเหมือนเดิมๆแหละ เราก็มาถ่ายแบบประจำเพราะเราอยู่แต่สวนเรานะคะ ก็สวนนู้นสวนนี้สวนที่เขาสวนที่อะไรก็วนๆเวียนๆไปถ่ายตรงนู้นตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ก็จะอยู่ประจำกับพ่อกับแม่นะคะ ก็เลยแบบว่าได้ดูแลบ้าง นี่ระบบน้ำมันก็เป็นปัญหานะคะ หน้าฝนเนี่ยน้ำมาเต็มบ่อเลย ก็ใช้น้ำให้เต็มที่เลยนะคะ พอหน้าแล้งเนี่ยเดี๋ยวชาวนาเขาก็ดูดน้ำไปหรืออะไรน้ำก็แห้งบ้างต้นมันก็แบบ อาจจะทรุดโทรมไปบ้าง แต่มันก็ไม่ตายนะคะมะยงชิดอดทนมากมะยงชิดเป็นต้นไม้ที่อดทนสุดๆ แล้วก็ ให้ผลผลิตดีนะคะ นี่มาดูต้นนี้กัน ตอนแรกเมื่อวานเจอก็ เมื่อวานมันจะแบบว่าเป็นสีดำเลยนะคะ แปลกมาก พอช่วงเช้าใบจะเขียวเฉย อ๋อ แต่ก็ค่อนข้างดำอยู่ เป็นสะเดาใบสีดำค่ะ น่ารักดีสวยดีขึ้นเอง นี่ก็เก็บไว้นะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับสะเดากันดีกว่านะคะ เพราะว่าสะเดาเนี่ยสร้างรายได้ให้กับผู้ปลูกเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถ้าท่านใดที่แบบว่ามีพื้นที่ว่างอยู่เนี่ยลองปลูกสะเดาก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นสะเดาของที่บ้านมีไว้ต้นเดียว เป็นสะเดาพิเศษด้วยสะเดาใบดำ ดูสิคะใบดำดำ
สำหรับในหน้าฝนนี้นะคะ ที่สวนก็ยังขายกิ่งพันธุ์มะยงชิดมะปรางหวานนะคะ อยู่เหมือนเดิมค่ะ ที่สวนก็จะเป็นกิ่งทาบแบบนี้นะคะ เป็นกิ่งพันธุ์แท้ของนครนายกเลยค่ะ ท่านใดนะคะ ที่อยู่ไกลๆก็สามารถสั่งให้ส่งทางไปรษณีย์ได้นะคะ ติดต่อได้ที่เพจ Facebook สวนมะยงชิดรัตนานิยมได้เลยค่ะ ปลูกแบบนี้นะคะ ก็จะได้มีผลผลิตทานกันในอนาคตนะคะ เราเริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพื่อให้พื้นที่ดินไม่ว่างเปล่ามะยงชิดเป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะ แล้วเราก็จะมีสวนแบบนี้ในอนาคตนะคะ พอถึงฤดูที่มีผลผลิตเราก็จะเปิดสวนให้ลูกค้ามาเก็บมะยงชิดจากที่สวนแบบนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ